สุดยอดพี่น้อง ลาบ อำเลือดเลย อำเลือดเลยพี่น้อง เดี๋ยวจับกล้องให้นะ ลาบเลือดลาบเลือดลาบหมูปลาสองตัวผมได้พี่น้องเมื่อนี้ งานเปิดค่าย งานเปิดค่าย
ซุ่ม
ค่ายซุ่มซุ่มยังแต่ไม่ซุ่มยัง
ต่อมังกรแดง
เจ๊งไว้แล้วซุ่มนั้น ซุ่มนั้นเจ๊งแล้ว
ต่อมังกรแดง
เจ๊งแล้วซุ่มนั้นนะ
ต่อมังกรแดงมันเป็นปีเสียต่อมังกรแดง
ต่อมังกรแดงวะ ชนะคือเอา เรียบร้อยพี่น้อง เอาตักเส้นนี้ ตักใส่ถ้วยเลยเด้อ บาทนะ
ซื้อรถดี
เอาบุก บุก
ทิม
อืม ดีสินะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ยังไง
กินย่างหมูจ้า
ย่างหมูแล้ว
ครับ
หอยนิด
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วมื้อนี้
มันไหนมังกรแดง
มื้อนี้ขาหมูเด้อ
จะลอง
ขาหมูกินเบา
จะลองซุ่ม
ๆฉลองซุ่มเปิดศักราชใหม่
เพราะว่าเปิด
ตั้งต้นใหม่
เปิดสักลายกับชนะมาเลยเนาะ
ชนะเลย ตัวหนึ่งเลยครับ สุดยอด
ครับ อันนี้หมูปลา
ครับ
หมูปลาครับ จากหมูปลา เมื่อน้ำต่อมังกรแดง
กินเบาๆบ่ได้ขอโรงพยาบาลมาครับบัดนี้ ไม่ต้องบินเบาๆขอโรงพยาบาลดิ
หมูปลา มาเอาอะไรมาพี่ตังค์พี่ผู้บัดนี่
จัดการนี่
กับบัน เซลหมู หมูสองตัวพี่น้องหมูปลา อืม รวมหมูปลาสองตัวครับคุณขนมันครับในนี้ตัวที่สอง บนท่านอย่างนั้นอยู่ครับ แม่จ๋าเนี่ยทักทายว่าดี เอฟ ซี ได้เนี่ยว่าเห็นกันโดนครับ
จ้าสวัสดีจ้าบ่เห็นกันโดนเลยจ้า หัวตาสิเห็นหัวตาได้ออกงานน้ำมันเพิ่น <laughs> โดนแล้วเป็นพ่อปีสองปีแล้ว
หลายปีแล้วหลายปีแล้วครับ
จ้า
แม่จ๋าว่าได้ออกช่อง ช่องยูทูบ มาหาว่า
เดี๋ยว
ทักทาย เอฟ ซี เนี่ยครับเนี่ยท่านนายกครับท่านนายกอันยูทูบยูทูบยูทูบ
เออว่างไหน
เพิ่นมาพบปะสังสรรค์กัน
เนาะปลาสังสรรค์เนาะมื้อนี้เนาะ
บอเป็นพอสังสรรค์มาเบิ้งไทยบ้านเดือดร้อนซื้อดอก
เอาเดี๋ยว
ว่าไทยบ้านขอขอไฟขอถนนหนทางก็มาเบิ้งให้ตัวว่ามันหยุด
โอ้ครับพี่ชายครับ
ซ้ำนายกว่างก็มาเบิ้ง
ครับ
มีแต่หมู่พวกกันนะนั่งอยู่นี่ก็มาเบิ่งไทบ้านว่าเขา มีความต้องการแนวใด
ลูกบ้านเดือดร้อนอย่างไรเนาะ
ลูกบ้านไทบ้านเดือดร้อนแนวใดถ้าบ่มันว่าไทบ้านจะนั่งให้อยู่เจ้าของบ่ไม่เอาน้ำบ่มาสลำตายเขาเนาะ เอาว่าล่ะต้องมาเบิ่งแย่ง
ขอเสียใส่คำซับน้ำตาเนี่ยนะ
มาเบิ่งแย่งตัว
ไอ้ซับน้ำตาเด้อ
เออบ่บ่มันเป็นนายกบ่มาหาบูอยู่กับแผนกผู้สาวอย่างเดียวเด้มันต้องมาเบิ่งไทบ้านซะก่อน ไทบ้านคือนายประชาชนเด้
สาวสาวมันมาทีหลังดอก
เออ
ครับผมมาแล้วครับ
มาเลยอายุมันกันมาก้อยก้อยมากินก้อย
ก้อยเอาซ่อนมานำเอาซ่อนครับข้าวเหนียวไว้ลุงชาติชิมก่อน
ก้อยก้อย บาดนี้แต่ว่าไอ้บ่าวตังเมฆนะ
แต่มีลุงชาติถอถอกันไหม
บ่ตังเมฆเท่านาเท่านาเท่านาลุงที่ปรุงแต่ว่าเป็นต้องเป็นหมูลวกให้นิดเขาจะปรุงหมูลวก
เดี๋ยวจะนี่นี่สิขาไม่ดิ
เออซับซับแล้วเขาจะลวกได้หมอ
กินเบาๆกินเบา
เออนั่นลวกกันลวกเอานั่นตัวนั้น
เขาจะลวกลวกเขาจะลวก
ๆกินเบาๆ
หมูปลา
ลวกแบบหั่นใส่ใส่หั่นหั่นหนังใส่
เอาเดี๋ยวยังมาเบิ่งกันพี่น้อง
แม่นแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวขาตัวไม้ยัง
อืม อ่า
ทายไปทายมาบัดนี้พี่น้อง เสียงเพลงก็ขึ้น ผมก็เลยปิดเสียงเพลงไว้ บู๊ยพระท่านนายกเพิ่น สดเลือดอำหมูครับอันนี้คืออำนะครับอำเอาครับลาบแบบเหนียวๆอำเอาใส่เลือดไหมครับผมขั้นตะไคร้ผมนะนี่กาลูเด็กคืองามแต่เนาะในกาลูเด็กเลื่อนนี่เนาะก็แหวนเพชรนี่เนาะ เป็นยังไงเนาะปึ๊บ เป็นยังไงบาดเนี่ยแซ่บบ่ อืมแซ่บบ่แซ่บผมจะเซ็ตปากรวยรถพี่น้อง ตามด้วย เราเป้าเบาๆลืมหอดเปิดไมค์พี่น้อง นั่งมองก็ได้มันมีเสียงเพลงเลยปิดไมค์ไว้ ครับ ลืมตัวครับโอ้คือรอทำไมมือนี่พี่ชายใหญ่ไหม พุ่นน่ะ สุดอำเลือดอำหมูเข้าไป ยำบักแตงตามเบาๆ <laughs> สุดยอดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลก็ได้ มากินน้ำกันครับ มากินอำหมูปลาเนาะน้ำกันครับหมูปลาแท้นะครับหมูปลาผสมมาแล้วครับบ่แม่นหมูปลาอีหลีดอกแต่ว่ามันเป็น สายพันธุ์แท้หมูหมูปลาผสมครับ หมูปลาผสมครับสายพันธุ์แท้หมูปลาอีหลีเลยครับผม สุดยอดครับโอ้สร้างไก่เล่าก็มาครับ พอไก่เล่าก็มาครับสร้างไฟประจำ หมู่บ้านนะครับผม มาเฮ็ด ไฟเฮ็ดใดน้ำให้ สร้างเมครับสุ่มมากดอันสุ่มไก่เพิ่นนั่นละครับ แต่เพิ่นตั้งชื่อสุ่มไก่ยังดอกพี่น้อง เอา เบิ่งไปเรื่อยๆพอพูดนะมีเหล้าขาวพร้อมเด้พี่น้อง ใส่เหล้าขาวปั๊บน้ำกรดอีก มีเบิ่งเบาๆจังไดพี่น้องทั้งมีทั้งแดงทั้งขาวแดงแช่น้ำเนาะแล้วก็มี ขาวพร้อม สดอ่ำหมูป่าเบาๆตามพูดนะ แซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ
เออมีเงิน
แซ่บบ่ครับนี่แซ่บบ่
หาเงินสร้างเงินได้เนาะ
บ่ช่วยได้นะ
ว่าเราบ่ไกล
ไปเบิ่งกันได้บ่ซั่นเบิ่งน้ำบ่ซั่น
เบิ่งใด สร้างไฟได้ตลอดแล้วเนาะ
แซ่บพี่น้องอันนี้ใส่ใส่
บางทีก็เล่นคือต้องกันแต่มันเล่นรุ่นน้อง
ใส่อ้อนหมูพี่น้อง
รุ่นที่หลัง
ม่าม
รุ่นหมัก
ม่ามม่ามอันนี้ม่ามพี่ชาติม่าม
เป็นหาแล้วเปิดไหม
นี่เอานี่เบิ่งเบิ่งกระดูกซี่โครงย่างครับ สุดยอดเลยกินกับเรากินเล่น <laughs> ไม่ว่ากินเล่นดิ
กินกับขอกินเล่น
กินเล่นพี่น้อง
มากก็บ่กินกับเขาดอกเห็นเขากิน
จริงๆเนี่ยตัวไม่ได้เอาตัวนี้ต้มแล้วก็หนังหนังใส่ต้มแล้วก็เราจะเราจะเราก็ฟักเลยจะลวกแล้วเอานี่หั่นใส่ ไปเช็ด
วิ่งเปิดบ่แม่ เปิดนี่เรียกเขาสิสร้างเขาไว้แต่แม่เขา
เอาตัวเอาตัวไม่นี่เราจะหั่นใส่ละหั่นใส่ละหั่นใส่ละ
เนาะ
ลาบลาบลาบซุป
แม่
ลวกหั่นหั่นใส่เนาะมันบ่
หมื่นเลย
มันต้องหั่นมันใส่เนาะ มันใส่แล้วก็ เอ่อ หอมหอมข้าวคั่วหอมแซ่บแซ่บเลย
แซ่บ แซ่บไหมครับ
กล้วยงัวเราก็อยู่แต่
บางทีมันจะอันดูถูกเขามันเป็นตั้งแต่ไปยังแบบอันส่งไปก็ได้
อยู่บ้านเลยก็
บะหมี่มา
อยู่ใส่
บะหมี่มันส่งของมันไป จังเนี่ย
ตรงเฮ็ดจังไสสิ
เป็นช่องข้าวช่อง YouTube หน่อยๆของผมเนี่ยนะครับ
โอ้
ครับเฮ็ดเฮ็ดแซ่บบ่ เบิ่งพี่น้องกระดูกซี่โครง
โอ้ก็คือหลานน่ะมั้งมันมันอยู่เมืองนอกเลย
แม่นเขาเฮ็ดจังได๋ล่ะครับ อัน
มันลงมากันมันมาไทยหาปูหาปลาไทย
แม่นแม่น
เออตามมันมาแต่งเงินหลายไปผม
เป็นฝรั่ง บ่บ่ขี่กระป๋อมกินกินกี่เดือนโอ้ บ่บ่กินข้ากินกี่เดือน มันตายจนสงมันดำมัดผมจะถามว่าจะตายอย่าง มันส่งไปทั่วทั่วโลก มันได้ขึ้นเป็นล้าน
อ่ามัน
คือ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 เขาบอกงูกินงูอย่างเงี้ยนะเขาก็ไทยละเขาก็เบิ้งบ่ล่ะเขาก็เบิ้ง ให้เขาไปสนใจว่า
โอ้บ้านเราก็
เสาไฟสิได้อยู่เด้อบานนี่เด้อ สิเคลียร์เสาไฟเด้อ อันตัวนี้ต้มใส่ทำจะเฝ้ารีบเป็นสิแต่แม่ต้มต้มทั้งอันเดี๋ยวไปจะซอยใส่เห็ดดาบสุกกว่าซั่นแล้วว่ะ
ที่ขายแต่มันจะมีอยู่ อย่าปล่อยแล้ว
ผู้ชายไปเบิ่งเมื่อยครับเนี่ย
เดี๋ยวไปธุระไปธุระแป๊บเดียว
บ่กันหันเฮ็ดก็ตั้งใจเฮ็ดเพิ่น
เออจะเป็นไงครับ เอาดีๆครับเนี่ยจะรวยหน้ารวยหลังได้ท้อ
ว่าว่าจะไปธุระอันเบิ่งมวยแป๊บหนึ่ง
มึงเด้อตะเภาเอ้ย
โอ้ย
รวยหน้ารวยหลังอยู่เนี่ย
แต่พ่อแต่พ่อแห้งหมดใจ
เรื่องอะไรแซ่บอัน
จับไปครับปะ
วันขายกันเนาะ
สุดยอดก็หมูกิด
รอเพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ได้กินกินแต่เย็นมัน
โอ้นะครับใจไปไปเรื่อยไปเรื่อย
เพราะว่ามวยจบเดี๋ยวมวยจบมันมาขากินเลยของตายเลย
แม่จ๋าแซ่บบ่แม่จ๋า
แซ่บจ้าสุดยอดเลย
พี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้คิดทอดคิดถึงนี่เด้อ
โอ้แต่เห็นเอาขึ้นตะวันเห็นแม่
แก้วม่วงแล้วนะ
เอาบ่
เอาแก้ว
พายายแก้วม่วง
ข้างในจะเป็นย่างพี่น้อง
ยากยาก
เจ้าย่างยังเนี่ยย่างจะดำเนี่ย
ย่างหัวหมูจ้า
ฮะ
ย่างหัวหมูจ้า
ย่างหัวหมูพุ่นนะครับโอ้สุดยอดพี่น้องบุกใส่ยังไงบุก
ย่างหมูจ้า
โอ้นี่ผ้าหมูครับ
หนังหนัง
ผ้านี่ดิ
เนื้อติดมันติดหนัง
เอาพี่น้องคลิปนี้เบิ่งกันพ่อของปากของข้อเดี๋ยวเจอกัน อี พี สองครับจังแต่ว่าก็สินี่แหละครับผู้สิขาเนื้อกันแล้วก็ในห้อยเนี่ยเพิ่นนี่แหละห้อยนี่นี่แหละครับสวัสดีครับเจอกันเจอกันคลิปหน้าเนาะ
แมน
เอาครับเอาสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี เนี่ย
เดี๋ยวขายอีกตัวสอง
ครับ
จะเจอกันไหม
ครับผม
ผม
แม่จ๋า
จ้า
สวัสดี
บ๊ายบาย
ครับอันไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม